ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วสำหรับเว็บไซต์แชร์คลิปชื่อดังอย่าง YouTube ที่ต้องทำการเก็บรวบรวมข้อมูลในแต่ละปี เพื่อนำมาจัดอันดับ สิบ คลิปวิดีโอที่กลายเป็นกระแส ได้รับความนิยมมากที่สุดจากผู้ชมทั่วโลก สำหรับหลักเกณฑ์การตัดสิน นอกเหนือจากจำนวนผู้ที่กดเข้าไปชมแล้ว ยังดูจากยอดผู้ที่กดถูกใจ การแสดงความคิดเห็น รวมถึงจำนวนครั้งในการแชร์คลิปอีกด้วย ซึ่งผลปรากฏว่าในปีนี้ วิดีโอที่ได้รับความสนใจมากที่สุดจากบรรดาชาวเน็ต คือคลิปของเจ้าสุนัขตัวน้อย ที่ถูกเจ้าของชาวโปแลนด์ จับแปลงร่างกลายเป็นแมงมุมยักษ์ทารันทูล่า โดยมียอดผู้เข้าชมถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านครั้ง การจัดอันดับครั้งนี้ยังแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของโซเชียลเน็ตเวิร์กในการเป็นช่องทางโฆษณา และประชาสัมพันธ์ของแบรนด์ต่างๆ หลังพบว่ามีสปอตโฆษณาสินค้าติดอยู่ในอันดับท็อป สิบ ครั้งนี้ด้วย ทั้งคลิปวิดีโอของ ไนกี้ ที่ได้อันดับที่สอง และโฆษณาบัดไวเซอร์ ที่ฉายระหว่างการแข่งขันกีฬาซุปเปอร์โบว์ มหกรรมการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล ครั้งสำคัญในอันดับที่เจ็ด และเช่นเดียวกับทุกปีที่ผ่านมา สำหรับคลิปการออดิชั่นในรายการประกวดร้องเพลงต่างๆ ที่ยังคงมีผู้สนใจกดเข้าไปชมอย่างล้นหลาม ซึ่งในปีนี้คลิปวิดีโอรอบ Blind Audition ของรายการ The Voice ประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นการออดิชั่นของคริสติน่าซูเซีย แม่ชีที่ภายหลังกลายเป็นผู้ชนะรายการดังกล่าว ได้รับความนิยมสูงเป็นอันดับที่สี่ ตามมาด้วยอันดับห้า คือคลิปทดสอบการบิด ไอโฟน หก ให้โค้งงอ ซึ่งกลายเป็นกระแสครั้งใหญ่หลังการเปิดตัว นอกจากนี้ YouTube ยังได้ทำการจัดอันดับ สิบ มิวสิกวิดีโอของศิลปินชื่อดังที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปีนี้ ซึ่งอันดับที่หนึ่ง ได้แก่เพลง Dark Horse ของนักร้อง Katy Perry มีผู้ชมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสิบห้าจุดแปด ล้านครั้ง นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทีมข่าวต่างประเทศ Amarinทีวี รายงาน